สวัสดีจ้า โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อันเฮ็ดอัน ติดกระจก เอ่อเฮ็ดร้านเสริมสวยชั่วคราวจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมีแนวสิเว้าสู่ฟัง นี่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  ติดกระจกอันนี้พี่น้อง เจาะสามเที่ยสี่เที่ยกับบ่ทอกัน สุดท้ายก็บ่ทอกันคือแต่ว่าก็ดีขึ้นเกือบแม่นเกือบแม่นอัน ได้เจาะเทื่อที่ห้าก็เลยตัดสินใจเอาแบบนี้เอียงกระสร้างหัวมันเอียงน้อยนึงเห็นบ่จ้ะพี่น้องกระจก เนาะ กะสิเปิดอันมื้อนี้กะสิ เตรียมร้านเสริมสวยมื้อนี้ชั่วคราวนะคะ เอ่อ ห้านเลยกักตัววันที่สิบเอ็ด สิบสองนี่ อย่างหน่อยก็ได้สะได้ใดพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำจักนิดจักหน่อยสนุก นี่บ้านแววเด้นี่บ่ทันได้แล้วเด้นี่พี่น้องฝุ่นโต๊ะมุมโต๊ะคอม ของก็กระจัดกระจายอยู่นี่เอามาบ่ทันได้เก็บแล้ว คอยเฮ็ดไปมื้อละนิดมื้อละหน่อย ว่าสิไปเอาพัดลมมาใส่จากสามตัวจ้ะ ใส่นะอยู่หม่องคอมมันตัวนึงหม่องร้านเสริมสวยตัวนึงแล้วก็หม่องสระผมหม่องพี่อีกตัวนึงเตียงสระสิอยู่พี่ปกจริงๆเราหม่องนี่สิเป็นร้านเสริมสวยแววเด้นี่ นี่ แต่ว่าหม่องนี้ซัวแววสิเฮ็ดแล้วนะเจ้าเงินบ่ทันได้มีนำเนาะ ถ้ามีเฮ็ดก็สิเบิดเป็นหมื่นหมื่นกว่าเพราะว่าต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดฝ้า แม่นบ่พี่น้อง ต้องเฮ็ดฝ้า ต้องปูกระเบื้องแล้วก็ต้องติดกระจกแม่จ้ะ ก็เลยอันก็เลยสิอัน ชะลอตรงนี้ไว้ก่อนบ่แม่นชะลอดอกก็คืออันคันสิทาตรงคันสิทาเฮ็ดตรงนี้แล้วเราจังเปิดร้านเสริมสวยก็ย้านมันนานนะเพราะว่าบ่รู้จักว่ามื้อใดสิได้เฮ็ดแววก็เลยไปเฮ็ดตรงโน้นไว้ก่อนพุ่น หาได้หาได้สิบได้นิดได้น้อยพอได้ซื้อข้าวกินกับแม่เฒ่าๆสองคนก็ยังดีจังสินะคิดไว้เนาะ นี่ก็สิเป็นสภาพบ้านนอกพี่ต้นผักหวานแววเห็นบ่พี่น้องกลับมาปีนี้ใหญ่คักเห็นบ่นี่ โอ้ยสามต้นเลี้ยงกันเห็นบ่ต้นซ้ำเงาขาแววเลยเด้อนั่น เห็นบ่พี่น้องผู้ใดก็บอกว่ามันปลูกบ่ขึ้นปลูกบ่ขึ้น เพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังกันนี่ สร้างกิจกรรมอันอัน เอ่อ กิจกรรมระหว่างครอบครัว นะคะ ปูปูกับปูกับปูกับหลาน ออกกำลังกายยามแลงยามค่ำแดดลมลมตกเนาะพี่น้องเนาะ พอเริ่มอันนี้น้อยหนึ่งก็ออกกำลังกายเออพี่น้อง จำได้บ่เมื่อตอนสงกรานต์นั้นแววเอาทุเรียนมาปลูกพี่น้องขา ปลูกทุเรียนสองต้นเนาะค่ะ ปลูกทุเรียนสองต้นแล้วก็อ่าเสียน หม่อนไข่อีกต้นหนึ่งนะคะ ผลสรุปว่านะคะหม่อนไข่ นี่นะคะหม่อนไข่ หม่อนไข่ยังยังแล้วก็แตกยอดกำลังแทงยอดค่ะ ก็ประมาณ จักเดือนแล้วนี่ ประมาณสี่เดือนเนาะนี่ติดแล้วนะคะถือว่าติดเริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่ ทุเรียนที่อยู่ตรงนี้ตายนะคะพี่น้อง เวียเพราะเวียปลูกแล้วเนาะด้วยความที่ว่าเฮาบ่เฮาบ่เคยมีน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮาบ่เคยปลูกประสบการณ์เฮาบ่ทันได้มีนะการปลูกทุเรียนน่ะ เอา <laughs> แป๊บนึง อ่า <coughs> โอเค นี่นะคะนี่นี่ ปลูก นี่ตายแววถอนเบิ่งมือคือมือมือวานนี่นะคะนี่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 รากมันเนาะ ที่แววถอนเราที่แววหักออกพี่น้องขา พลาดตรงใด กลับไปกลับกลับจอหอไปแล้วจังไปเปิดเบิ่งคลิปเด้พี่น้อง นี่โคนอยู่นี่ค่ะนี่ โคนอยู่นี่เนาะ โคนอยู่นี่แต่ว่าปรากฏว่า แววไปกบดินถึงพี่ไหมคะ ไปกบดินถึงพี่บัดนี้หากฝอยหากแก้วปรากฏว่ามันอยู่หากฝอยหากหาอาหารมันน่ะ เอ่อจังใน YouTube เพิ่นบอกว่าฝังลึกเกินไปแล้วมันมันบ่ได้รับออกซิเจน มันหาอาหารบ่ได้มันก็สิเฮ็ดให้โอกาส ที่ตายได้มันก็สิตายเพิ่นว่าเนาะมันสิบ่ใหญ่แล้วมันก็สิบ่แทงยอด พอกลับไปจอหอไปเปิดเบิ่งคลิปก็คิดน้ำอ่อนวอนอ่อนวอนอยู่จ้ะส่วนผลสุดท้ายก็ตายอีหลีกลับมา กลับมามาถึงยายบอกว่าตายแล้วพะนะ ก็เลยสิอันก็เลยสิไปสร้างมาปลูกใหม่จ้ะ สิไปสร้างเพิ่นมาปลูกใหม่ สร้างเพิ่นมาแล้วล่ะรออีกสองมื้อ บาดนี้แววสิใช้วิธีการแบบว่า เอ่อ ขุดดินลงไปแค่ครึ่งนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขุดขุดดินลงไปแค่ครึ่งถุงเสร็จแล้วก็วางไว้เสร็จแล้วที่เหลือก็สิเอา อัน ไอ้อย่างมาเอามาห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 า อ่า หาดินหาอย่างมากบขึ้นไปอีกให้มันเกือบถึงดิน ดินที่อยู่ในถุง แล้วก็สิบ่ สิบ่เอ่อหดน้ำเร่ง อีกประประเด็นหนึ่งแววคิดว่านะช่วงที่แววบ่อยู่บ้านเนาะแนวคุณยายอยู่คุณยายก็สิเร่งหดน้ำโพดแววว่านะ ก็เลยสิมีโอกาสให้ตาย แล้วก็อีกความรู้หนึ่งที่แววได้มาเด้จ้ะพี่น้อง ก็คือว่า เอ่อ เห็น YouTube มื้อเช้ามื้อคืนนี่ค่ะ เพิ่นบอกว่า อีหยังล่ะ ให้ปลูกอีกต้นนึงขึ้นมา เพื่อที่เขาสิได้เอาต้นนั้นที่มีรากแก้วจากเม็ดนั่น ไปเสียบเอาให้ให้อีหยังอีหยังนั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะแววก็เลยเอาต้นนี้มาเตรียมไว้จ้ะนี่นี่ เอามาเตรียมไว้ถ้าปลูกเอาน้อง ไปบัดนี้ไปเบิ่งต้นที่สอง ไปเบิ่งต้นที่สองที่แววอันปลูกไว้น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้นที่สองนั่นก็เกือบตายจ้ะพี่น้องแต่โชคดีแน่ โชคดีนิดนึงว่าต้นนี้นะ มันอยู่ใกล้หินแห่แม่จ้ะนี่เห็นบ่เห็นสภาพที่หินบ่นี่ มันสิเป็นหินแห่มันสิเป็นหินก้อนเล็กๆที่เหมือนอยู่ไฮ่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาอะค่ะ มันก็เลยสิบ่อมน้ำ ต้นนี้ต้นนี้แววกับฝังลึกคือกันค่ะนี่ ต้นนี้แววกับฝังลึกลึก แต่ว่าโชคดีที่ว่ายังบ่ทันได้ตายพี่น้องจ๋านี่ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ตอนแววมาถึงนั่นนะคะ พี่นะคะพี่แววฝังดิน ระยะของหลุมดินที่ถึงนะคะนี่ แววเพิ่งมาขุดขึ้นนะคะมาขุดขึ้นใหม่แล้วก็อันเอ่อให้ให้โคนมันลอยอยู่บัดทีนี้เนาะนี่นี่ให้โคนมันลอยอยู่แบบนี้จ้ะ นี่เนาะ นี่ นี่ให้โคนมันลอยเอาไว้ แววกะสีอัน นี่นะจ๊ะนี่ นี่พี่น้องนี่นี่ เดี๋ยวสิให้โคนมันหากมันลอยไว้จังสี่เลย สิบ่อันสิบ่ให้มัน อัน สิบ่ให้มันอันจมดินลึกคือเก่า พี่แม่พี่แม่ พี่แม่หากมันหากแก้วที่อยู่ตรงนี้โอ้หากฝอยที่อยู่ตรงนี้เพียก้อนนั้นนั่น เพิ่งมาขุดขึ้นรอเบิ่งนี่คะ รอเบิ่งมาอีกประมาณเดือนกว่าๆเพิ่นบอกว่าถ้ามันบ่ตายนะถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วนะคะ ถ้ามันบ่ตายอีกเดือนกว่าๆยอดใหม่มันสิแตก นะคะ ก็รอเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจซอยกันในเด้อรุ่นซอยกันในเด้อ ว่าอันปลูกทุเรียนของแววมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวค่ำนี้บ่บ่แม่นค่ำนี้กับมื้อเช้า เขาเสี่ยวมาส่งอีกสองต้นเดี๋ยวก็สิปลูกไว้หมองนั่นละต้นนึงแล้วก็สิไปปลูกไว้หลังบ้านอีกต้นนึง บัดนี้แววสิดูแลแบบว่าสิพยายามเฮ็ดให้ เอ่อ เฮ็ดให้ตามที่เขาเรียนมาใน YouTube กับที่อาจารย์กับผู้ที่เกษตรกรผู้เพิ่นมีประสบการณ์หลายๆคนเพิ่นได้บอกกันเนาะ แล้วก็แววก็สิควบคุมน้ำเอง คือเพิ่นบอกว่านะคะ เกษตรกรเพิ่นบอกว่า ทุเรียนมันบ่ชอบน้ำมันบ่ชอบน้ำแฉะ ความหมายก็คือให้ซุ่มแต่อย่าให้แฉะบ่จำเป็นต้องหดทุกมื้ออหย่างประมาณนี้จ้ะ บ่จำเป็นต้องหดน้ำทุกมื้อแต่ว่าสองมื้อสามมื้อหดเทื่อนึง เอ่อดูแลอยู่แต่อย่าทะนุถนอมหลายประมาณนั้น นะคะแววก็สิเลี้ยงตามมีตามเกิดบ่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อหยังอันนั้นนี่ให้มันดอกก็สิแต่ว่าก็สินี่แหละหนึ่งเฮ็ดโคนให้มันลอยจากพื้น นะก็คือบ่ขุดหลุมแล้วให้โคนมันจมดินเกินไปนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แววเฮ็ดก็คือ เอ่อ เอ่อ บ่หดน้ำมันหลายแล้วก็บ่ให้ดินมันแห้ง ให้ดินมันแค่ชุ่มๆ โอเคเนาะจ้ะน้องคลิปนี้ก็มาอัปเดตต้นทุเรียนที่แบบปลูกไว้ให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง อีกหนึ่งเดือนนะคะอีกหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าๆหรือ เมื่อไหร่ที่ต้นนี้มันมียอดออกมาเดี๋ยวแววสิมาไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ สวัสดีจ้า